PB Card Games ครับฟรีไฟระหว่างไอ้นี้ RC ดากาฝั่งนักก็นายนะครับ ของใหม่แล้วก็ไรเทของเจ้าของร้านอันนี้ไม่ใหม่อะไรครับ ตัวที่ใครเริ่มก่อนวะไม่รู้เมื่อกี้ อ่ะพี่ก่อน
เดี๋ยวลงปุ๊บการ์ดไม่ติดมังกรดำมันโดนท้วงกันเต็มหมด
Charge and draw
ติดอ่านแล้ว
ลง
RC ตัวนี้เดี๋ยวนะไอ้นี้ Triple Attack นะ
เช็คทีละใบด้วย
ใช่ไหม Triple
ติดแล้ว
เช็คทีละใบ
ไปที่ติดมังกร
ดากอน แล้วแฟกติดไหม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
นี่เล่นไงครับ
โอ้โห มาถึงก็คิดหนัก ผ่านเลย ผ่านแบบไม่ได้ลงอะไร
อุ้ย
เข้าเทิร์นจั่ว
ชาร์จแบบไม่ต้องคิดแล้ว
เกตจั่ว
เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นวันเทิร์นคิวโอเคบัลลังก์มังกร นะครับ เราอาจจะได้เห็นวันเทิร์นคิวลองดู
เจ็บหนึ่งโม่คนละสองครับ ผมจั่วหนึ่ง
อุ้ยเพนต้าเรา
ว้าว
โอเค
สองโล เกต
ไล่เกียรติ
ไลท์จั่ว
ว้าว
ไอตัวนี้ก็จ่าย3เกตปกติใช่ไหม
มัน
อ่ะโอเค
เอามอนหนึ่งใบลงดอก
แบทเทิลสอง
4รูใช่ไหม
ถ้าสี่เกตยังไม่เกตโอเวอร์เกินไป
1 2 3 4 5 6 triple นะ
อ่ะทิปเปิล
อ่ะ
ผ่าน
เอ้ย
โอ้โหนี่ถ้าเกิดมีแฟกแพ้ได้เลยนะ
ใช่
โอ้ถ้าเกิดมีแฟกนี้แพ้ได้เลยอ่ะ
แสก
เอ้ยมีแฟก
แสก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 มีแล้ว
แฝงนี้ ไม่มีแฝงเล่นไม่ได้
ใช้ได้ใช้ได้
อร่
ยิ้มหวาน
อย
บ้านหวานเลยครับนี่
เจี๊ยบ มันนี่ฟังไม่ได้เล่นเลย
ฟาสวีทโฮมเลย โอ้โหตรงอะไรเนี่ยคุณ
เสีย 2เหรอ แล้วเขาตีถ้าเกิดเขามีเขาใส่ดรัมบังเกอร์ก็ขี้แตก ไอ้นี่อะไรวะ
ไม่ต้องเช็คมีอยู่แล้ว
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือก
ไอ้นี่ อ่ะงั้นช่วยไปได้
อุ้ย
ซาสกิ ซัสกี้
จี้
โอ้ยได้พอดี1 2 3 4
เฮ้ยได้อยู่
พอได้ตีแต่ก็เดี๋ยวเขาจะเรียกดาบมาซึ่งเราต้องลิงก์ซึ่งแต่ละตัวเป็นไซส์3หมด
ก็เรียกมากันไงทีหลังอ่ะ
มี
ยิ้มหวาน
<laughs>
หวานเจี๊ยบ มีเพเนเทตวะมีนะ
มี
เพเทนี้ก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะ หลักๆก็คืออยากจะทำเวฟ1 2 เรียกดาบมาเราต้อง overturn overturn ไปจะตีไม่เข้าเลย
มัน
ก็เก็บ overturn เอาไว้กัน
อ่ะพูดถูกเพเดสามที่
เป็น3เนาะ แล้วก็เจ็บอีก1
ดาบหาย
ดาบดำ ดาบขาวดาบขาว หมด
ดาบหาย
หมดเอาหมด
ฟิง
ตื้อดื้อ วิชาสองดาบ
นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดาบเฉียงทางเดียวกันไม่ได้
ถ้าลิงก์ต้องนู้นซึ่งเรามีแต่ไซส์3ไม่คุ้มเลยเว้ย overturn
เขาอาจจะไม่กดก็ได้
ทิ้งการ์ด 1ใบ
ไม่คุ้ม
แต่ว่าถ้าเขาตีเรานี่เราก็ขี้แตกเหมือนกันนะถ้าเราไม่มีการ์ดกันเนี่ย
6 3
ก็เก็บไว้กันไงบอกแล้วไม่คุ้ม
โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ต้องทำเลยเพราะว่าการ์ดในมือไม่น่าจะรับระลอกของ3กับ6ไว้อะ overturn ทำอะไรนี่เอเบนี้
ทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งแค่นั้นเลยนะ
คอมาตีเรื่อยๆ
ปั่นเวฟจากโซเลย
ตี ตีไปแล้วไม่ติด
ไม่เป็นไร
เขาอาจจะไม่กดก็ได้
ไม่กดสักตัว
อะไรนี่ตีไปแล้วนี่ตี
โอเวอร์เทิร์นแล้ว
เคาน์เตอร์
กด
เปโนโดนไล่เด็ก
โดนไป
อย่า
ตี ตี
เอาไม่กดสักตัว
มันลิง
สามเวฟอ๋อ
ต้องการที่พอจะกันเธอหน้าได้ ฟึบ
อูโน่
ฟับฟิบ
ฟิว
ใบนี้น่าจะดีสุด เอาผ่านเทิร์น
ดูดอมไหม
หมดแล้วดูออกมาครบยังไง
1 2 3 4 4โวเนาะ
ชื่ออุ่นไม่ติด
อ๋อ
สี่สี่
ผ่านเนาะเข้าเทิร์นจั่ว
อันนี้เขาบอกอะไรโอ้เทิร์น
นี่เดี๋ยวก็แสกตัวเอง แล้วโซการ์ดไม่ทำอะไรเลยครับ
ไลท์
เกตไลท์
overturn ไปแล้วด้วย
จัว
ว้าว ไลท์เกียร์จัว
เกตไลท์จัวจัวไลท์จัวสองไลท์จัว
พอใจยัง
เสร็จ
เซต
นี่พี่ต้องทำอะไรก่อนมั่งไอ้นี่เคาน์เตอร์ไม่ได้
ใช่
ตีเขาเวลาลิงก์กับไอเทมเคาน์เตอร์ไม่ได้พี่จะโดน5
ไม่ต้องอันนี้ไม่ใช่ overturn นี่แค่ลิงก์ธรรมดาคือยกเลิกไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะต้อง overturn ต้อง overturn
ต้องไปเถอะ
ต้องโอเทิร์น
แล้ว overturn คอมันเป็นอะไรอ่ะ
จ่าย1 gauge ผมจะลิง
อ๋อ
ลักเกียร์ก่อนนะ
ก์ 14 14ห้ามปาเคาน์เตอร์
ลังเกตได้หมด
14ห้ามปาเคาน์เตอร์
ลดได้
ห้ามปาเคาน์เตอร์
ไม่ กูถาม
ห้ามปาเคาน์เตอร์
ถามไหมแล้วถ้าไปการไม่ติดเคาน์เตอร์
เราควรจะทำก่อนใช่ไหม
ใช่
ลดหนึ่งรอบอ่ะ
ขออนุญาต
ประกาศแบทไปแล้ว
กับแบทแมน
What the fuck
ไม่แล้ว
อืม
ทิ้งกี่ใบ
เดี๋ยวนะพี่ต้องทิ้งกี่ใบวะ
อ่า
ควรจะกี่ใบ
สามสาม
คิดมาเลย
สาม
ควรจะสามอ่ะ
เอาเดี๋ยวนะถ้าทิ้งสามอันนี้จะเหลือศูนย์
ใช่
อันนี้จะเหลือ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
ไม่ถ้ากด over turn นะ
จะเหลือ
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 สอง
สอง
สองกับ
สาม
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 ก็
ห้าขี
จะห้าห้าพี่
เป็นห้า
อ่ะ
จะเหลือหนึ่ง
โอเคนะไม่เกี่ยวไม่ได้เอาแค่ในสนามพอไม่เป็นไร
ทิ้งเท่าไหร่ ทิ้งสาม ทิ้งสามพี่จะเหลือหนึ่งเนาะ
อ่ะโอเคครับ
พี่ทิ้งสามตอนนี้อันนี้เหลือสามตัวเดียว
อ่ะ
กดไหมล่ะ
อ่ะ
อยู่ที่เราจะกดหรือ
ทิ้ง
อยู่ที่เราจะ
เปล่า
สาม
กดไหม
ไหนมันมีโอโท
ทิ้งสาม
อ๋อโอโทตีเดียวไม่ได้เนาะ
ทำไมโอโทตีเดียวไม่ได้
ติดดาบดำ
ติดดาบติดดาบดิ
ห้ามเคาน์เตอร์เปล่า
ไม่ติดดาบดิ
อ๋อคู่แข่ง
โกงเกิน
ไม่คู่แข่งไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้
เอ้ย
ในตอนที่ใช้ความสามารถนี้
อ๋อเราอากาศ
ทิ้งไปสามใบ
ทิ้งไปสามใบแค่นั้นพออ่ะ
กด over turn เอาพลัง infinity ตีข้างแม่ง
ตามคำแนะนำของน้อง
ก็ สามเอา
มันยังเหลือไง
ตีสดตีสด
สดเลย
ยี่ตูดวะ
สาม9,000 9,000น้อง
เอ้ยเหลือ3,000นี่เนาะ
เหลือ3,000ตีไม่เข้า
ต้องลิงก์อ่ะ
พี่ลด9,000
ใช่ลบทุกตัว9,000ศูนย์อันนี้ infinity ใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์
ไม่ยังไม่กดยังไม่กด
ศูนย์ไม่กด
ไม่แต่ถ้ากดเป็น infinity
ใช่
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 อ่ะโอเค
ศูนย์
พี่ defense 5,000
5,000
อันนี้ลบ9,000เหลือ3,000
ลิงก์ได้
ตัวนี้ 1,000
4,000
4,000
อันนี้สองตัวเรียงนี้ไม่เข้านะ
4,000
กด infinity แม่งเลย
สองใบ กด infinity จบไป
infinity เอาเลยไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวเด็กไม่ได้ดูเอานะ
เดี๋ยว turn หน้าผมก็ได้ใช้แล้ว
เอานะ
กดไปนะ
แต่ถ้า
เธอหน้าความต่อได้
มึงไม่กด turn หน้าเขาตีตายนะ
เอ้ยแต่พี่ทิ้งเหลือศูนย์จะบวกสองก็มากลายเป็นสอง
ใช่
ใช่ก็เป็นห้าคีอ่ะ
เออเอาตาก็ยังได้อยู่
ก็เป็นห้า
ก็เป็นห้าคี
ก็เป็นห้าฮิ
เออ
กดแม่งเลยลิง infinity
โอเวอร์
ไม่กี่
ห้า
เหลือหนึ่ง
พี่จะเลยหนึ่งนะ
อ่ะ
อันนี้นะ overturn ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เหลือหนึ่ง
โอ้ย overturn ของตัวใหม่ครับรัมบังเกอร์ overturn รอ
ใช้เทคนิคไหมวะ
ถูกแล้ว ยังไม่มั่นใจอีก
โอเค
Overturn ใช่ไปแล้ว รีเกม
เกรดไหมพอ
เกตไหมเธอ
เกตอะพอแต่ใช้ overturn ไปแล้วไง
หลัน
เกต
เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราใช้ overthrow ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนี่นะ
เพราะว่าพี่ผมมีเป็นนี้
ใช่
ใช่
เว้นตั้งแต่เขาจะไม่โกรธเขาอาจจะใจดี
กูแพ้ดีละ
<laughs> แสดงว่าใจร้าย
หน่วยฟื้นฟูพลังเพนต้า
ชูช้าง
ฟักก้า ผมกันรอบเดียวพอเราจุดให้ได้ไปใส่กระเป๋าพออีกรอบ
หน่วยฟื้นฟูพลังเพนต้า
มันยังไม่ออกมาเลยไง ใช่มันยังไม่ออกมาเลย
แสดงว่าอัน
มีแต่เกรดเปล่า
ใบเดียว
นี้ดีสุดอันนี้ดีสุดมีโอกาสที่จะยื้อได้มีอันเดียวเลยที่น่าจะดีสุด
ใช่
ตรงไหนวะ
6เวิร์นถึงไหมวะได้จวดด้วยไหม
อาจ
1
ได้
จะได้
หนึ่งสองสามสี่
2ไม่อย่าเพิ่ง
ห้า
มีแค่5นะมันต้อง6ใช่ไหมไม่
ห้า
ใช่
ได้จั่วยังไม่ได้จั่วนะไม่ได้จั่วนะ ไม่ได้จั่วก็เอาไปนี้ขึ้นเนาะ
อืม
overthrow งั้นเหรอ
ใช้ไปละเดี๋ยวยังไม่ได้ใช้ละ
เออนั่นแหละให้เด็กได้ดูเรียบร้อย overthrow อันนี้เราต้องทำอะไรนี่
สามเกตหนึ่ง
สามเกต
ทิ้งมือหนึ่งด้วย
ใช่
โอเวอร์โท
ใบซาใบซา
เดี๋ยวนะแล้วก็ทิ้งในมือหนึ่งใบมิสเซเหลือแล้วครับเพราะไม่ได้ใช้แล้ว
โอเค
Throw TROW
เฮดอะ
เอออะไรไม่รู้ช่างมัน
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวนะ
จะหวดข้างไหม
ข้าง Infinity
กลาง
ข้าง Infinity
กลาง
Infinity
ดีนะ
Infinity Link 5คิ
เจ็บหนึ่งดิดมือหนึ่งกัน
สแตนตี
ไม่กดไม่กด
ตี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 
ไม่กด เอาอีก กดหมดเลยนะ
เอ็กลิง 1 2 3โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่าของดี
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ได้อะไร
เอาผ่านไป
โทรศัพท์เข้า ใช่
เข้าเทิร์นจั่ว
ไม่มีใครทุบแค่อันนี้ ไม่เสีย
ไม่เสียขยะ ที่เดียวที่เวลาเราทักไปจีบเขาเราเขาเอาเราไว้
ว้าว
เก่งครับเลยบอกว่าเก่งนะครับดากอนไอน้องๆที่อยากเห็นสู้เคออสน่าจะได้เจอนะครับ
เกต จั่ว
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาดิ
เอาดิ
แซกเอา2ไลท์ถ้ามีเวสเซนมังกรดำได้อีก2ไลท์1 2 3 4สกิลเมื่อตกดรอปโม่2จั่ว
โอเค โอเค
จั่ว ลงไป
ทิ้งมือ
ทิ้งมือได้เกตเสิร์ชอาซีทิ้งอาซีเสิร์ชอาซี
ได้เกตเสิร์ชอาซี
ที่อาซีอาซีรีเด็กนะรีเด็กโอเครีเด็กรีเด็ก
ไอซี
แล้วก็จ่ายสังเกตลง
น่าจะสังเกตเราเอามอนลง
โอเค
อูโน่อูโน่ยังอยู่กลัวอะไรอ่ะ
กลัวอะไรล่ะ
ทำอะไรไม่ได้
มาแบ็ค
เอาเข้ามาเลย
ปาด
2 2
หมด1 2อาซีดาคากับเหล่ากองทัพที่แปรพักไปอยู่กับตัวร้ายนะครับ
เฮ้ยอย่าเอาดาบติดกันดิ
พ
แยกแล้ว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 
อด
ดาบติดกันยิ้มหวานนะ
ไม่
ใครแล้วก็ใครก่อน
โอเคพี่ก่อน
พี่ก่อนนะ
ตาสองนะครับกองทัพเริ่มก่อนนะครับ
กองทัพ
กองทัพ
แบนแม่ทัพ
แมน
ไม่ใช่มุกเมื่อกี้ลูกปัด
อะไรนะ
ไม่ใช่มุกนะเป็นลูกปัด
อะไร
มุก30
โอ้โหถ้าเขา
นิ้วแจ๋ว
30 ตังค์
FTK ได้ก็ลำบากแล้ว
FTK ไหลหลวงเริ่มก่อน
OTK วะ
เลยฟื้นฟูพลังผู้มีผลงาน
พูดอะไรกันงาน
หลวงเริ่มก่อนนะผม FTK กันไหม
ตีสองแล้วผ่านเทิร์นครับ
เนี่ยเขาจัดเกตไว้แล้วคิดดู
ทำอะไรได้ชาเกต
ได้ ได้ ติดกัน
โอ้โห
เอาเลยครับเอาเลย
เกตได้อะไร
ไลท์ 2เวิล
สเฟียร์
จั่ว
อันนี้ไม่โดนลิมิตในนู้นนะ
2 ไลท์
โดนเฉพาะไรเทนะครับ2ใบนะ
2ไลท์นะ
เอาเลยเอาเลย
จั่ว
จัว
จั่ว
ว้ายแย่จัง
ว้า ยแย่จัง
ครับ
ครับ
สกิล
ดิดมือ
ทิ้ง
ทิ้งอาซีเสือซี
เสิร์ช RC
อันนี้ตัวใหม่นะมานะครับเสิร์ช RC ที่มี SYS ได้เลยนะ เอ้ยแค่ดากาดีกว่า
เสร็จบัลลังก์ดิก็เสร็จบัลลังก์
ที่ดากาก็คือใส่ได้ทั้งของชาวบายแล้วก็นู้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ชาร์จเกตแล้วก็เสิร์ช
ดื่มชาร์จเกมเมื่อกี้
โอเคโอเค
แต่ยังไม่ได้ดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
อยู่ไหนวะ
หมดแล้ว
อยู่นั่นแหละ หมดแล้ว แล้วคนหาอะไรเสื้อ
สวยนะเหี้ยพอมันฟอยล์แล้วมันเรืองแสงสีเขียว
ทิ้งอาซีเสืออาซี
เออแต่สวยกว่าสีม่วงอีกพี่ <laughs> หน้ากล่องสวยกว่าม่วงอีก
โคตรสวยเลย โคตรสวย มันสวยกว่า
เอาลงอาซี
ชงเชงชงเชงไม่ใช่
ขอจัวก่อนขอจัวก่อนขอจัวก่อน
ใจหนึ่งเก
สวย
หนึ่งอะไร
ตหนึ่งไลท์เก็บดรอปสามไป
ดีมาก สามใบ
ใบจั่วไม่เกี่ยว
โอเค
ไม่ต้องเอาไปจั่วอย่างเยอะเลย
ไม่ต้องใช้อะไรเหี้ยจ่ายสองใบจัว
ไม่ใช่
จัวสวย สกิลอะไรนะ
ไม่ทำอะไรเลย
ครับ สกิล เมื่อตกดอกโมสองจัว
โม่สอง บัดดี้ฮอลไหม
โชว์ของเลยโชว์ของเลยไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลย
แบทเทิลเลย สอง
หน้าสั่นอย่างเดียว
สอง
หน้าสั่นอย่างเดียว
สอง หนึ่งผ่าน
หน้ายู่เลย
ไม่มีแสงแล้วเหรอ
ยัง
อ่ะโอเคนะได้นะ
ไอของดีกว่านี้
ยังไม่ขึ้นมาอีก
ได้
ลุงรอให้ของผมครบกว่านี้ก่อน
เดี๋ยว
ก็มีใบ
ก็อีก
รอ
เดียว
สองเกตเอง
พรุ่งนี้ก่อนรอพรุ่งนี้ก่อน
เราพรุ่งนี้ของครบแน่
ไม่ตอนนี้เนี่ยอีกสองเกตพอครบเลย
นี่
ได้อยู่แล้วของเก็บ สบาย
ไม่มีโอกาสตายอะไรเหลือเก้า
ระเบิดเสิร์ชมาเลย
ทั้งสนามใช่ไหม
ทั้งสนาม
ชิหมดเปล่าวะ
หมดอะไรเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้
ไม่ดาบขาว
ไม่ดับขาวไง
แล้วเอาจากมือได้ไหม
มันต้อง
มันต้องเลือกระหว่างมันต้องเลือกหนึ่งอย่าง
ต้องเลือกเรา
ใช่
ระหว่างมือกับเด็ก
ถ้ามือก็คือต้องแปะมือทั้งสองใบถ้าเด็กก็เด็ก
ถ้ามือใช่
เอาจริงเหรอ
ทั้งสองใบ แยกกันเสริมไม่ได้เหมือนร้อยหน้าเลย
อ๋อ
เดี๋ยว
แยกไม่ได้
ขออ่านใหม่แป๊บ
เอาให้ชัวร์ดิพี่ว่าไม่น่าใช่ไหม
สวมใส่เพื่อให้เราสวมใส่ไอเทมจากบนมือและ
นั่นแหละมันไม่น่าจะ <laughs> ไม่น่าจะ ยุ่งยากขนาดนั้น
ไม่งั้นเสียมือสองใบอ่ะ
ก็ได้ใช่ปะ
ได้บอกว่าแล้ว
นะคือสรุปแล้วเสือได้หมดเนาะ
ดาบคู่
ดาบคู่ทำลายไม่ได้เพราะมีไอ้นี่บาเรีย
บ้าอยู่
ยกก็ไม่ได้
วานิตี้
รีได้ครับ
รีเกมได้ทำไหม
ไม่วานิตี้ส่งลงดรอปเฉย
รีเกมตอนนี้ก็เอาขุดไม่ได้นี่
ๆอะไร
คัน
คันอะไร
สังข้าว
คันเนี่ย
ไม่รู้ว่าขึ้นไอพี
มันลุกลาม
ปั๊ม
เป็นเกลื่อนประเภทหนึ่ง
ไม่นะ
ระเบิดไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยใช้โอเวอร์อะไรไม่เป็นไร
ใช่ มัน
ไม่นะ ดับเบิล12
ดับเบิลสามรอบไปเลยเนี่ย
โอ้ ดับเบิลสามรอบไป
เฮ้ยไม่ไป
บินไปหมด
มีเครื่องรางไอ้เหี้ย
อ๋อ
เครื่องรางไม่ติด
ไอ้เหี้ยเครื่องรางเกือบ 100% เถือะไม่ติด
โอกาส 99% ไม่ติด
เออ
โอกาส 99% ไม่ติด
บางคนโอกาส 2% ยังติดเลยไอ้เหี้ย
เออ
ฮะ
ยุนอา
เกี่ยวแล้วเกี่ยวอะไรกับเกมเศรษฐีวะ
โอกาสโอ้
นายก็ช่วยไม่ได้
อุ้ย
ตายไปซะ ซาซึกิ
มันเอาอะไรนะมอน
drop สองใบ
มัน ดอก
อะไรก็ได้พี่เอาเวทเข้าก็ได้
ไม่อะรอ
เอาเวทเข้าก็ได้
แต่ว่าซัตสึกิมันทิ้งมือใช่ไหม
ทิ้งมือมัน
แสดงว่าเราก็สามารถใช้ overturn ของซัตสึกิได้
เปิดซี
มีไซส์ 2 1
สอง
2 3 4
สาม
ได้อยู่
call ได้แค่อีก call ทั้งหมดที่เป็นกองทัพได้แค่3ตัว
สี่ อ๋อสาม
ได้แค่3นะที่ call ลงมาได้นะ
อันนั้นหลักชันเขาไม่ติด
อ่ะงั้นก็
ราชันเขาไม่ติดไง
เริ่มกันเลย
มา
ราชันเขาร่างไหนที่ราชันเขาตัวไหนติดบ้างหรอ
ลิงก์
กด
มิเซเรียก็ไม่ติดนะ
ตอนโดนลิงก์ทิ้งมือหนึ่งใจ
จ่ายหนึ่งไลท์ใช่ไหม
หนึ่งไลท์
ดิสโอเคอันนี้คือยกเลิกไปเลย stand ตัวนี้อันนี้ double นะ
เออแสดงเรือซะงั้น
overturn ของซัตสึกิ
ใจสอง
อันนี้กลายเป็นไซส์เลย ไซส์ไม่ลดใช่ไหมนี่
ไม่ลด ไม่กดดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่กด
ไม่กดดี
ต้องกดดิประกาศแล้วกด
อ้าว
ไม่ต้องเก็บไว้กัน
ไม่ต้องกันแล้วแหละกันทำอะไรไม่ได้แล้วไรห้าหน้าสั่นแล้ว
เขาอาจจะไม่กดเคาน์เตอร์ก็ได้ เขาอาจจะไม่
เราต้องพูดชื่อไหม
มันพูดไปแล้ว
พูดไปได้
โอเค
แอดโมไดตี
ไม่ กด
กดกดก
กด
โอเ
ด
กดกดสิกดสิ
ค
ไม่กดวะ
มึงลองไม่กดมึงลองไม่กดจริงดูดิตายนะนะ
ไม่ตายไอตัวขี้เดียวมาค่อยไม่กดใช่ไหม
มิเซเรีย นี่เราเอามาแต่เราเอาไว้ที่คอ
อ่า
ตี
กด
อาโซล่าตี
กด
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยังวะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กองทัพหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไล่กันหมดแล้ว
อ่ะผ่านไป
จั่ว
ชาร์จ
ใช่
ชาร์จจั่ว
หมดมือ
คอสกิล เกตไลท์จั่ว
ไล จั่ว
ว้าว
ว้าวเลย
ว้าว
ว้าวเลยเหรอ โอ้ยตายไอ้นี่เดี๋ยวนะ overturn ลิงก์มายกเลิกไม่ได้
ห้ามเคาน์เตอร์เลย
อ้ามเคาน์เตอร์
ห้ามเคาน์เตอร์ตั้งแต่แรก
ห้ามเคาน์เตอร์อีกแล้ว
มาอูโนใส่กัน
1
สองสาม
2 3 4 5
สี่ห้า อูโนเลยนะ
อุโนเลยครับไม่งั้นเขาไม่ให้เราปาครับ
ลงดอกลงดอก
ใช้เลยใช้ไปละ
โซกาดไหมเรือ
เรือโซกาสิครับ
ครับ
สู้ๆจ้ะ
เอาไปแต่อะไรก็ได้
อย่างนั้นแหละ
แค่นี้ก่อนไม่ทำอะไรละตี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 เบาๆไม่กด
ที่มือที่
over
อ้าว
ไม่กด overturn ด้วย
เฮ้ยกดนะ
เพื่ออะไรเพื่อ
เดี๋ยวป้า
เดี๋ยวมือต้องทิ้งด้วยใช่ไหม
อะไร
ทิ้ง
มือทิ้งหมดใช่ไหม
ทิ้งหมดแล้วก็จั่ว
มัน จัวไหมหกใบไม่ได้เกตหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เกรดไม่ได้เกรดเหมือนรีใหม่เลยหนึ่ง
สอง
ไม่เหมือนกับรีใหม่ดิเพราะไม่ได้เกรด
ห้าหก
แล้วก็เข้า turn จั่ว
อยากกด
อะไรนะ
อยากกด กดแม่งเลย
กดไปดิ
กดไหม
ดำ
กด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 
อ้าวพลัง infinity
อยากรออยากรอ
แต่ว่าอะไรจะ stop นะ เข้า turn จั่ว
ใช่
ชาร์จจัว
ไปเล่นกอนยังกี้แล้วแหละขโมยของ
อุตา
กอนยังกี้นักขโมยของ
overturn ไปแล้วก็เหลือแต่ overthrow ซึ่งไม่มี อะไรเขามี8
ไม่เลือเลย
กันได้ 3รอบ
กันได้3รอบแต่ถ้ากันทั้ง3รอบจะเหลือ5
อะไรจะเหลือ
ไม่ม
โอ้โห wave จะถึงไหมไม่รู้
ี
แน่ใจ ถ้ากัน 3
เอาเป็นเดี๋ยวนะดูใน drop ก่อน drop แล้วก็คุณภาพพอแล้ว drop แล้วคุณภาพพอแล้ว
อ่ะไปเราลุกเก็บกลับบ้าน
ทำอะไรต่อว่าดอกคุณภาพอะ
เวลเขาจะถึงไหมเขาต้องกดไอ้นี่นะ
ไม่น่าจะถึง
เขาต้องลิงก์นะ
ดอก คุณภาพต้องอนันเดตาริกา
ไม่ถึงหรอก มันต้องเป็นสไตล์ที่ว่า wave เยอะหน่อย
ดอกคุณภาพของแท้
ลาวอยลบพลัง
โอเค
แล้วถ้าเรา
ทิ้ง1 ใบ2ใบ
ศูนย์
3ใบ
ฮะ
ทิ้งเพอดิ <laughs> สุดท้าย
แกไม่มีอะไรแล้ว
ทิ้งเพอ
โอเค
ทิ้งยังหมด
โอเค
ทิ้ง <laughs> ละทิ้งทุกอย่างไปแล้ว
เราไว้ที่เราจะทำอะไร
อุ้ย6เกินยังวะ
จบจบ
หกแล้วแหละ
ทิ้ง
จบ
เหลือแค่5หรือเปล่าไม่รู้1 2 3 4
มิสเ
3 3ได้ใช่ไหม5 6ได้จั่วเนาะ
อ่า
แต่ต้องเลือกขุดก่อน
แต่ต้องเลือกก่อนต้องเลือกก่อนที่จะว่าเราจะเอาอะไรแล้วก็ได้จั่ว
ใช่
อุ้ยเลือกมิเซเดียมาทำ wave ลิงลุกแล้วก็หาเส้นศูนย์ขนาด มีกาผีแล บัตนี้ ไม่ได้ไม่ช่วยอะไร
ไม่ได้
พี่ต้องปิดผมเธอนี้
ถูกต้อง
เอ็มเปเก่านะ
เอามิเซเดียแหละไม่มีประโยชน์แล้ว
หาทางลิงก์3รอบเราเอ็กเทมเปเก่าจังหวะนี้ต้องจังหวะนี้ถ้าไม่ทำอย่างนั้นตาย
เฮ้ย หรือว่าตัวนี้โอ้ไม่มีเกต
แต่พี่ก็ต้องลิงก์ให้ผมเหลือ 5นะ
หน่วยฟื้นฟูพาราเมนต้าเหรอ
พี่ก็ต้องลิงก์ให้ผมเหลือ5เอ้ยต้องลิงก์ให้ผม3 ทีผมถึงจะได้กัน 3ที
มันยากมันไม่ค่อยมีแล้วไม่รู้จั่วได้เลยเอาพิเศษแหละยังไงก็โอกาสแพ้สูงแล้วครับไม่ต้องซีเรียสเล่นกันขำๆเนาะ เราเองก็ทำได้เอ้ย อุ้ย
เอ้ย
ไม่มีเขียนลงบอลอยู่ดีเดียว
ไม่มีเกียรติลงมอน
2 เกต
ได้น่าดูโอ้จั่วได้หน่วยฟื้นฟูพาราเมนต้าเอาเลย
ช่างมัน สองใบ
มีแค่วิธีเนี้ย เอาให้เต็มที่
โจทย์สองใบ
โอกาสแพ้สูงแล้วก็ทำให้เต็มที่1 2ขอบคุณ
ที่ไม่มี
ลิง
หมดแล้วแหละคงจะไม่ไหวแล้วไม่สามารถต่อต้าน RC ที่เป็น SYS เข้า
10
K-pop ได้
10
ลิงก์ไปอ่ะลิงก์ไป
กันเจ็บ1ทิ้งมือ1
แค่
แฮ่
ผ่านจบ อูโน่ทั้งนั้น แพ้เพราะการ์ดตัวเอง
กลับบ้าน
แต่ก็สู้ยากแล้วแหละมันไอตัวนี้มาเก่งจริง